ดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ ครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนแล้วมาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุล สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ขอพลังงานชาวราศีตุลข่าวเซอร์ไพรส์ ชาวราศีตุลใบแรกเลย9ถ้วยนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้สุขสมหวังนะคะในพลังงานของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ แรงอธิษฐาน คำขอ สิ่งที่คุณอธิษฐานถึงขอถึงกำลังจะกลายเป็นจริง หรือถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมองหาสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ คุณเป็นต้นแบบของความสุขและความสำเร็จในตัวเองค่ะ ชาวราศีตุลและเชื่อว่านี่คือสัญญาณของ สิ่งที่คุณตั้งใจอยากที่จะทำให้สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จแล้วก็การเติบโต คุณกำลัง control ชีวิตของตัวเองให้ก้าวไปสู่สิ่งที่เป็นระเบียบมากขึ้น จัดอะไรบางอย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองที่โดดเด่นมากขึ้น เพื่อปรับเปลี่ยนกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยวิสัยทัศน์ ด้วยการมองอะไรที่ กว้างมากขึ้นไกลมากขึ้นกับโลกยุค สมัยใหม่ปัจจุบันในตอนนี้เวลานี้นะคะ เหมือนคุณกำลังเติบโต คุณกำลังเติบโตเข้าสู่ บางสิ่งที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น และกำลังเติบโตในทิศทางของความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง ความสำเร็จแห่งความสุข แล้วก็การเติบโตนะเหมือนกับการ control ตัวเอง การตระหนักถึงสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเอง การตระหนักถึงสัญชาตญาณในตัวตนของตัวคุณเอง เพื่อก้าวเข้าสู่อะไรที่เป็นความยั่งยืน longevity ความแท้จริง ความเรียว เชื่อว่าคุณกำลังถ่อมตัวเองมากๆ เพื่อที่จะได้เสาะแสวงหากับการ ทำสิ่งที่ฝันและตั้งใจให้กลายเป็นจริงนะคะ เหมือนโอกาสกำลังจะมา โอกาสจากผู้ใหญ่กำลังจะมา การเข้าหาอะไรบางสิ่งที่เป็นไอเดียนะคะในการวางแผน และเชื่อว่าอะไรบางอย่างที่เป็นความ ซ้ำๆเดิมๆอาจจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อย อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะก็ถึงเวลาแล้วที่จะได้มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง มองหาความตื่นเต้นให้กับตัวเองนะคะ ความตื่นเต้นภายในใจของคุณนั้นสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้เรามีพลังนะคะ กับการวางแผนกับเป้าหมายแล้วก็ความสำเร็จนี่คือน้ำนี่คือไฟนี่คือดิน สัญชาตญาณกำลังนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความเชื่อมั่นก้าวเข้าสู่ความยั่งยืนแห่งความสำเร็จแล้วก็การเติบโตแบบมั่งคั่ง คือคุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้ปลดสินการรอคอย การเงิน หรือทรัพย์สินนะคะที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น Take what you need pay what you can แน่นอนค่ะ เราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้น และเชื่อว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ ถึงการเปลี่ยนแปลง หรือการแบบ จัดระเบียบในชีวิตของตัวเองการวางแผนใหม่ในสิ่งนั้นๆนะคะ เหมือนกับว่า เหมือนเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ครั้งสำคัญมากๆของยุคสมัยนี้ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดหรือว่าโอกาสบางอย่างที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้น และเชื่อว่าคุณกำลังเตรียมรับมือกับ โอกาสที่จะเข้ามา เตรียมรับมือกับ ความท้าทายที่จะเข้ามา เตรียมรับมือกับ โชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้น The Wheel of Fortune คือโชคดีอยู่แล้ว โชคดีที่ได้มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา โชคดีที่กำลังดึงเข้ามาหา เพราะฉะนั้น 9 ถ้วยคือพลังงานของความสุขของคุณ คุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณกำลังขอ คุณกำลังเชื่อในพลังงานของตัวเอง เพื่อสร้างสรรค์อะไรที่มันเป็น timing ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือความสุข นี่คือความเจริญรุ่งเรือง นี่คืออิสรภาพของชีวิต นี่คือโอกาสครั้งสำคัญบางอย่างที่เหมือนกับ คุณกำลัง อยู่ในช่วงเวลา ของแรงอธิษฐานนะ The Wheel of Fortune เป็นพลังงานของ 10 หมายเลข 10 แล้ว 9 ถ้วยคือหมายเลข 9 ก้าวไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก้าวไปสู่โอกาสใหม่ที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่ดีกว่า งานเงินความรักการเติบโต คุณกำลังโชคดี 9 เหรียญ ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งทรัพย์สินในตัวเอง ก้าวไปสู่คุณค่าในตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ท้อและเหนื่อยใจมากนะคะ เหมือนกับว่าวิ่งตามหาอะไรที่เหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็ตาม แต่คุณกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณค่าในตัวตนคุณสะท้อนถึงแรงดึงดูด มาทั้งโชคดี มาทั้งเพื่อน มาทั้งกัลยาณมิตร มาทั้งโอกาสต่างๆ โอกาสนานามากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่า justice คือ take what you need pay what you can คุณรู้ว่าคุณกำลังได้ผลตอบแทนที่งดงามมากๆ เพราะว่าคุณกำลังเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณรู้ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ แล้วกำลังจะเกิดผลลัพธ์แห่งความสำเร็จไปในทิศทางใด คุณรู้ว่าสัญชาตญาณของคุณ แล้วก็ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณ แล้วก็ความสามารถที่มีในตัวตนของคุณกำลังสร้างคุณค่า อันมหาศาลมากๆ ในเรื่องของ การเงิน ตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสเรื่องของการเงินตัวเอง เรื่องของคุณค่าในตัวเอง เรื่องของสุขภาพในตัวเองนะคะ หรือว่า กำลังที่จะทำอะไรเกี่ยวกับในด้านสุขภาพก็ได้ หรือว่าด้าน longevity ใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ เหมือนโอกาสนั้นจะมาสี่ดาบ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ เหมือนบางอย่างทำให้เรารีเซ็ตกับการพักผ่อนผ่อนคลาย กับการที่ วางแผนได้แบบชัดมากขึ้น วางแผนได้นิ่งมากขึ้น หรือว่ารอจังหวะบางอย่างที่กำลังจะมาถึง รอจังหวะบางอย่างที่เป็น timing จริงๆ บางสิ่งมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ใช่ แต่เชื่อว่าคุณกำลังได้โอกาสนั้นที่กำลังจะเข้ามาเตรียมที่จะสร้างความสามารถของตัวเอง เตรียมที่จะสร้างพลังในสิ่งที่นั้นให้เกิดขึ้นจริง บางอย่างคุณอาจจะหลบมุมตัวเองเพื่อที่จะได้อยู่กับตัวเอง ค้นหาตัวเอง หรือว่าใส่ใจสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้น หรือมีการเติบโตการตื่นรู้มากขึ้นนะคะ ในโลกยุคสมัยนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคุณกำลังพักผ่อนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังที่จะต้องการฟื้นฟูพักผ่อนอะไรบางอย่างภายใน และเพื่อขยับก้าวเข้าสู่แสงสว่างของชีวิต สิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปสู่ ความรุ่งเรือง แล้วก็ไปสู่ทิศทางใหม่ๆที่ดีกว่า คุณกำลังเผชิญกับความอดทนของตัวเอง คุณกำลังเผชิญกับอุปสรรคเพื่อการเติบโต เพราะฉะนั้นคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเพื่อเติบโตขยับขยายบ่อน้ำ ขยับขยายโอกาสต่างๆ เพื่อสร้างรากฐานชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง สร้างธุรกิจการงานการเติบโต ให้มีในทิศทางที่เป็นต่อยอดไปเรื่อยๆ จนลูกจนหลานหรือว่า มรดกตกทอดแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือ8ไม้เท้า นี่คือข่าวดีมากกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือการเติบโตหรือว่าการเห็นบางอย่าง หรือว่าการพบเจอบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแบบดีมากๆนะคะ ได้เก็บเกี่ยวกอบโกย ขยับขยายในทิศทางในด้านอื่นอย่างมากมายเลยทีเดียว และเชื่อว่าจะมีข่าวดีการสื่อสาร แล้วก็สิ่งที่ไม่น่าเชื่อทำให้คุณว้าวมากๆเกิดขึ้นกับคุณ 2 ดาบ แต่ก็ต้องชะลอไว้ก่อนนะคะ อะไรบางอย่างกำลังใช้เวลาทำให้คุณได้คิดทบทวนวางแผนแล้วก็ประมวลผลในสิ่งนั้น เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณต้องเชื่อใจตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณที่กำลังบอกคุณ ไม่เชื่อใจและไม่ไว้ใจใครง่าย ในระหว่างทางที่คุณกำลังสร้างชีวิตหรือว่าคุณกำลังเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ หรือประสบการณ์ใหม่ๆ The Sun สวยงามมากๆนะคะ อีกไม่นานเกินรอคุณจะได้ชีวิตใหม่เกิดขึ้น จะมีความสุขเส้นทางใหม่ๆ หรือว่าการตัดสินใจใหม่ๆเกิดขึ้น หรือจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า The Sun เกิดขึ้นมันเป็นการเปลี่ยนเปิดประสบการณ์ เปิด อะไรบางอย่างภายในของคุณ อย่างที่บอกว่ามันมีการตื่นรู้ มันมีอะไรบางอย่างที่แบบคุณกำลัง control ตัวเอง คุณกำลังรู้สึกว่าความกดดันในตัวเอง ขอให้เป็นความกดดันที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขจริงๆ และเป็นตัวของตัวเองจริง แต่บางอย่างเป็นความกดดันที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฝืนตัวเองเพื่อการเติบโต ภายในเพื่อการเติบโต เพราะว่าเรากำลังอยู่บนหนทางการแตกต่าง ความแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการแข่งขัน มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย และเชื่อว่า The Sun เกิดขึ้นขณะนี้นะคะ พระอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็สอดส่องแสงแดดเจิดจ้ามากๆในตอนนี้ที่ทำคลิป เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่คือ3ไม้เท้า นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังมีชีวิตใหม่ คำตอบจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะตระหนักถึงความสุขของคุณอย่างแท้จริง คุณจะได้ออกไปสู่ทิศทางใหม่ๆของชีวิต10เหรียญ บอกแล้วว่าคุณกำลังมีชีวิตใหม่ บอกแล้วว่าคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินในหน้าที่การงานการเติบโต สิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้คือผลลัพธ์ของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรักการงานการตัดสินใจการเดินทางแผน plan สิ่งที่ทำอยู่ จะเกิดการสร้างรากฐานที่มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง แบบหมดความเสี่ยงบางอย่างไหม หรือว่าแบบจะให้เป็นไปทางไหน เชื่อว่า นี่คือวิสัยทัศน์ของคุณที่คุณกำลังมอง ที่คุณกำลังตั้งใจทำให้สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงๆ นี่คือทรัพย์สิน นี่คือชีวิตใหม่ จะปลดหนี้ปลดสินนะคะ จะมีทรัพย์สิน จะมีบ้าน จะมีครอบครัวที่ดี จะมีชัยชนะและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น 7 ไม้เท้า สวยงามมากๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณเชื่อมั่น คุณมั่นใจในตัวเองแล้วว่าคุณจะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง คุณจะทำสิ่งนั้นให้ได้ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณคู่ควรนะที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้รับชีวิตใหม่ แล้วก็โอกาสใหม่นะคะ จ็อบใหม่ งานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย คือชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงสู่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ คุณทำได้ เหมือนอะไรที่คุณผิดหวังมาแล้ว 5 ถ้วย 9 เหรียญ คุณกำลังฟื้นความผิดหวังนั้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิตค่ะ 9 เหรียญเกิดขึ้น 2 ใบ เพราะว่าคุณเชื่อว่าคุณมีคุณค่าที่จะได้รับความสำเร็จและก็ความสุข คุณจะเจอความรักที่ดี คุณจะเจอชีวิตที่สู่อิสรภาพแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ New Beginnings คุณกำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ความสุขใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรอยู่ตรงหน้าคุณ คุณจะท้าทายความสำเร็จของตัวเอง ท้าทายความสามารถของตัวตนของคุณ สวยงามมากๆ The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ใจเย็นนะ No need to worry ค่ะ Take action ลุยเลยนะคะ Perfect timing trust ใน perfect timing แล้วคิดบวกไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ